ธรรมะวันละนิด ชีวิตแจ่มใส กับช่วงเช้าๆบรรยากาศที่สดชื่นแจ่มใส เย็นสบาย อยู่ในสถานที่ปลอดโปร่งโล่งสว่าง อากาศก็บริสุทธิ์ วันนี้ก็จะได้มาพูดในเรื่องของบุญ บุญนี้ก็เป็นพลังดึงดูดให้ชีวิตของเรานั้นประสบความสำเร็จและก็สมหวังดังปรารถนา สุโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุข การสร้างบุญทานการกุศลหรือว่าสร้างคุณงามความดีด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ด้วยศรัทธาที่มีความตั้งมั่นในทางพระพุทธศาสนา แน่นอนว่าผลของการสร้างคุณงามความดีผลของการสร้างบุญทานการกุศล ชีวิตของเราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข มีจิตผ่องใสใจผ่องแผ้วแล้วก็เบิกบานสำราญใจ นี่ผลของการสร้างคุณงามความดี ผลของการสร้างบุญทานการกุศลได้หล่อเลี้ยงชีวิตจิตใจของเราให้เกิดความสดชื่น นึกคิดถึงเรื่อง บุญทานการกุศลหรือว่าคุณงามความดีที่เราได้ก่อร่างสร้างเอาไว้ นะจะได้การทำบุญต่อก่อบุญเพิ่มเสริมผลบุญเอาไว้เป็นผลกำไร เราประพฤติปฏิบัติด้วยความไม่ประมาทสร้างคุณงามความดีเป็นประจำ คิดถึงเมื่อไหร่ใจก็สุขเมื่อนั้น นี่คือความเอิบอิ่มที่มีอยู่ในชีวิตจิตใจของเราเวลาอิ่มบุญแล้วมันก็ มีความสุขอยู่ตลอดเวลา แต่คนที่ทำบุญทานการกุศลบ่อยๆทำบุญทานการกุศลด้วยจิตอันบริสุทธิ์ด้วยศรัทธา ชีวิตจิตใจก็ เข้มข้นไปด้วยความ อิ่มอกอิ่มใจนะไม่มีความจืดจาง คิดถึงเรื่องบุญแล้วก็จิตใจมันก็กระชุ่มกระชวยนะอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้การสั่งสมบุญนี่ก็เป็นการสร้างเสบียง เป็นต้นทุนที่จะหนุนนำชีวิตของเรา คนที่เขาได้สร้างบุญทานการกุศลเอาไว้ เป็นผลกำไรนี้ก็เหมือนกับเขาได้มีเสบียงแล้ว แต่เปรียบเทียบเหมือนกับการเดินทางเนี่ยถ้าเราจะเดินทางไปที่ใดก็ตาม ถ้าไม่มี เงินทองกองแก้วหรือว่าไม่มีปัจจัยไม่มีเงินเนี่ย การเดินทางไปก็จะไปด้วยความ ยากลำบาก นะถ้าเปรียบเทียบว่า คนที่ ไม่มีเงินหรือว่ามีเงินน้อยนะเขาก็จะขึ้นรถไฟนะเพราะว่ามันถูก หรือว่าบางครั้งรถไฟก็ฟรี แต่ก็ต้องทำใจนะ การนั่งรถไฟบางทีก็ต้องรอรางรอรถที่สวนผ่านมาก็คือรถไฟนั่นแหละ แต่ก็มีความปลอดภัย นะมีความปลอดภัยเรื่องของการเดินทางเกี่ยวกับรถไฟนะ แต่มาพูดถึงเรื่องของความรวดเร็วสะดวกสบายเนี่ยมันมีความต่างจากคนที่ เขามีเงินนะเขาก็สามารถนั่งรถไฟที่มีความเร็ว เบาะนั่งก็มีความ นุ่ม นะแล้วก็สถานที่นั่งก็มีแต่ความเย็นเช่นนั่งใน นะมีแต่การเปิดแอร์ หรือว่าคนที่เขามีเงินเนี่ยเขาก็จะนั่งรถที่เรียกว่า VIP นะการนั่งก็มีความสะดวกสบายนั่นแสดงว่าการเดินทางนี่คนที่เขามี เงินมากเขาก็สามารถที่จะ เลือกได้ว่าจะนั่งรถคันไหนที่มีความสะดวกสบายไปสู่จุดหมายปลายทาง คนที่ไม่มีเงินเนี่ยบางทีก็ต้องทำใจการเดินทางก็อาจจะช้า ความเป็นอยู่ ในการเดินทาง นะก็จะ แลเห็นถึงความสะดวกสบายเนี่ยมันมีความต่างกันนะ อย่างนั้น นะคนที่มีเงินก็สามารถที่จะเลือกเดินทางได้ดังใจของตนเอง นะนี่ก็แสดงว่าเขามีเสบียงนะมีเสบียง บุญทานการกุศลเหมือนกันนะถ้าเราได้สร้างเอาไว้เป็นต้นทุนเป็นเสบียงบุญเนี่ย แม้ว่าจะ ไปอยู่ที่ใดก็ตามอาจจะตายจากชาตินี้แล้วก็ไปชาติใดก็ตามก็ไม่ร้อนใจทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้านะ ก็คือเราได้สั่งสม ผลบุญไว้ นะถือว่าดำเนินชีวิตของเราด้วยความไม่ประมาทสร้างคุณงามความดีมาโดยตลอดอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่ทุกข์ใจและก็ไม่ร้อนใจ จะอยู่หรือไปก็ตาม ทีนี้เรื่องของการสร้างบุญนี่บุญเป็นพลังสำคัญ เป็น พลังที่จะดึงดูด ให้เรานั้นประสบความสำเร็จ ให้เรานั้นสมหวังดังปรารถนา เห็นผู้คนในสังคมในโลกใบนี้บางท่านเกิดมาแล้วก็รูปสวยรวยทรัพย์ นับวิชามีมารยาทชาติดีเป็นเศรษฐีมีตระกูล นี่ก็ด้วยบุญกุศลที่เขาได้ก่อร่างสร้างทำไว้ตั้งแต่เก่าคราวก่อน บางท่านเกิดมาเป็นลูกของเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีบางท่านเกิดมานะก็มีความสมปรารถนาทุกประการ เกิดมาในตระกูลของผู้มีศีลมีข้าทาสบริวารมากมายก่ายกอง นี่ก็ด้วยบุญทานการกุศลที่เขาได้สร้างสมอบรมเอาไว้ตั้งแต่เก่าคราวก่อน แล้วบางท่านเกิดมาชาตินี้ก็ แม้แต่จะ นะ กินข้าวปลาอาหารก็ต้องหากินไปแต่ละวันแต่ละมื้อที่อยู่อาศัยก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก มีหนำซ้ำ นะร่างกายก็ นะมีความผิดแผกแตกต่างจากบุคคลทั่วไปนะเกิดมาก็ เช่นคนขาหักขาเคตีนเปมือแปงง่อยเปี้ยเสียขา นะความเป็นอยู่ก็ลำบากไม่พอร่างกายก็ยัง จะต้องลำบากอีก อาการก็ไม่ครบ32ประการ ฉะนั้นเรื่องของบุญนี้ถ้าเกิดว่าเราได้สั่งสมได้สร้างคุณงามความดีเอาไว้บุญก็จะนำพา ให้เรานั้นไปสู่ที่ เจริญ สู่ที่ดีงาม นะแล้วก็จะปรุงให้เราได้เจอเช่นจะมีเพื่อนก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีงาม เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนที่มีความจริงใจ นะเป็นเพื่อนที่เรียกว่าเป็นเพื่อนแท้นะ จะไปเจอคู่ครองนะก็เจอคู่ครองที่มีศีลเสมอกันนะ เป็นคู่ครองที่มีศีลธรรมประจำใจ เนี่ยบุญทานการกุศลนี่ก็จะหนุนนำไปให้เรานั้นประสบความสำเร็จ จะมีหน้าที่การงานก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีความสมหวัง ในหน้าที่การงาน ฉะนั้นบุญนี่เป็นพลังสำคัญที่จะ นำพาให้เรานั้นประสบความสำเร็จนำพาให้เรานั้นเกิดความสมหวัง ก็ควรที่จะฝักใฝ่ แล้วก็ขวนขวาย สร้างบุญทานการกุศลเป็นผลกำไรให้กับชีวิตของเราเมื่อเราได้สร้างเอาไว้เราก็มีความสุขใจมีความเบิกบานนั่นเอง นะ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร